ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดี มีโอกาสได้เลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์นะคะ วันนี้การเงินค่อนข้างโดดเด่น คุณจะมีโชคนะคะ มีโชคด้านการเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ เข้ามามีโอกาสได้เลี้ยงฉลองนะคะ เลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์นะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีคนเอาเงินมาให้ ช่วงนี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ อยากจะทำบุญบ้านหรือจะมีการกินเลี้ยงเลี้ยงฉลองในบ้านนะคะ หรือซื้ออะไรมากินทำกินนะคะ ในบ้านในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือคนในบ้าน ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบมีโอกาสได้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะค่อนข้างมีความสุขอยู่ด้วยกันในบ้านนะคะ ซื้ออาหารการกินไปได้ไปทานข้าวนอกบ้าน หรือจะได้โอกาสได้รับข่าวดี แล้วก็มีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วย มีโอกาสได้เลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์ นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเขียว สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่สามหนึ่งหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ